โอเคครับมารีวิวสว่าน ไร้สายนะครับยี่ห้อdeltonนะครับ ตัวนี้ ซื้อมา อยู่ในราคา700บาทนะครับชุดนี้ จะดูว่า สินค้าตัวนี้สว่านตัวนี้โอเคไหม ในราคาระดับนี้นะครับ ตัวของวัสดุนะครับ เป็นงานค่อนข้างดีนะครับ เป็น PVC เกรดค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ น้ำหนักกำลังดีนะครับกำลังดีกระทัดรัดครับ ให้แบตมาทั้งหมดเนี่ย2ก้อนนะครับ ในเนี้ยนะครับ ในนี้จะระบุนะครับว่าเป็น 6 AH นะครับ ตัวนี้นะครับ แต่พอแกะไปข้างในแล้วมันมี ตัวเป็นถ่านชาร์จนะครับอยู่3ก้อนก้อนละ 1.5 รวมกันก็เป็นแค่ 4.5 แอมป์แค่นั้นนะครับ ก็จะไม่ค่อยตรงกับตัวของ ไอตัวสเปคสักเท่าไหร่ครับ ในเรื่องของตัว แบตที่แถมมาให้นะครับ ส่วน อุปกรณ์อื่นๆก็ไม่ได้แถมอะไรมามากนะครับมีแค่ ตัว ของแท่นชาร์จ แล้วก็แบต2ก้อนนะครับ ที่มีมาให้แล้วก็ ตัวหัวสำหรับขันสกรูนะครับ การใช้งานนะครับก็ค่อนข้างที่จะ คล่องอยู่พอสมควรครับตัวนี้เวลากดนะครับ การใช้งานก็มีไฟแสดงผลนะครับ เนี่ยครับ ว่ามีการใช้งานแล้วก็มีไฟส่องสว่างด้านหน้านะครับตัวนี้เวลาใช้งาน นะครับ ส่วนของตัวแบตเนี่ย ผมซื้อมาผมลองชาร์จดูนะครับแบตที่ชาร์จครั้งแรกใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงนะครับคือขึ้นเป็นสีเขียวนะครับ ส่วนตัวนี้สามารถกด เช็คได้เลยนะครับว่าแบตเหลือแค่ไหนนะครับตามที่ เขาแจ้งไว้นะครับผู้ขายแจ้งไว้นะครับว่าสามารถเช็คได้ กดเช็คได้ทุกตัวคราวนี้มาดูเรื่องของการเจาะ นะครับ ตัวการเจาะเนี่ยตัวนี้เป็นอิฐบล็อกนะครับ ก็มาดูนะครับว่าอิฐบล็อกเนี่ย การเจาะเนี่ยใช้เวลากี่นาทีนะครับ นี้ผมตั้งไว้อยู่ที่ระดับ2นะครับ ตั้งไว้ที่ตัว สัญลักษณ์ตัวนี้นะครับ ตั้งไว้ที่18นะครับ โอ้โหถือว่าค่อนข้างดีเลยครับ ค่อนข้างดีครับ ผมว่าก็ ระดับหนึ่งเลยครับ นะครับ ค่อนข้างดีเลยตัวนี้ นะครับ ใช้เวลาไม่มากนะครับ ในการเจาะก็ถือว่า ก็เหมาะนะครับ กับงานที่ ระดับ งานระดับนี้นะครับ ก็ ถือว่าน่าใช้อีกตัวหนึ่งครับ ตัวนี้คิดว่าตัวเล็กคิดว่า จะ ใช้งาน ได้ไม่เต็มที่ เห็นว่าเป็นมอเตอร์ตัวค่อนข้างขนาดเล็กกว่า ของยี่ห้ออื่นนะครับ แต่ตัวนี้ก็ถือว่า โอเคเลยนะครับ โอเคเลย ถ้าใครจะซื้อก็ แนะนำนะครับ แต่เรื่องของแบตเตอรี่นะครับ ใช้นานแค่ไหนเดี๋ยวต้อง ลองดูนะครับ ค่อยมารีวิวดูอีกทีนะครับ โอเคครับผม